ขั้นตอนการ set tool เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี Control Siemens แปดศูนย์แปด ดี นะครับ โดยการใช้เซตจากหน้าจอ Control ขั้นตอนการ set tool เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี Control Siemens แปดศูนย์แปด ดี ขั้นตอนแรก เข้าไปยังโหมด jog เพื่อให้ tool เข้าใกล้ชิ้นงาน เปิด spindle หมุน ใช้โหมด Hand Wheel เคลื่อนที่แนวแกน Z หมุนไปในแนวแกน Z ให้ปลายมีดสัมผัสชิ้นงาน ปิด spindle ป้อนค่าแนวแกน Z Material แกน Z ป้อนค่า ศูนย์ กด Input กด Set Length ที่ความยาวในแนวแกน Z เปลี่ยนแปลงค่า ต่อมาดำเนินการ ถอยมีดออก Z บวก เคลื่อนที่ความโต แกน X เข้าชิ้นงาน ในกรณีนี้เราวัดความโตที่ ห้าสิบ มิลลิเมตร เปิด spindle ใช้ Hand Wheel X ลบ ให้มีดเข้าไปใกล้ชิ้นงานที่สุด ปิดโหมดการทำงาน หยุด spindle ป้อนค่า ที่แนวแกน X Diameter ห้าสิบ กด Input กด แซด เอ็กซ์ Set Length X ค่าตัวเลขจะมีการเปลี่ยนแปลง นำมีดถอยออก X บวก เคลื่อนที่แนวแกน Z บวก กดปุ่ม Reference นำมีดกลับจุด อ้างอิง ทำเช่นเดียวกันทุก tool นะครับ เราก็สามารถ set tool ได้